เรามือจะอยู่ประมาณกลางอกของเรา มันจะไม่ขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะขึ้นแบบนี้ปุ๊บไม่งามเนาะ ใช่ค่ะสองนิ้วคือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนิ้วโป้งแตะที่คางนิ้วชี้แตะที่ปลายจมูกค่ะ แต่ประเด็นคืออะไรคะ ประเด็นคือเมื่อกี้มืออย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเรียกว่าการพลิกมือค่ะ พลิกมือหมายความว่าพอเราเจอใครปุ๊บเราจะไม่ยกมือขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ใช่ไหมคะกับสวัสดีค่ะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ step ที่สองค่ะไหว้ผู้อาวุโสนิ้วโป้งอยู่ที่ไหนคะ แตะที่จมูกแล้วก็นิ้วชี้ ใช่ค่ะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
โอ้โห
คะ ถึงกับโอ้โหกันเลยทีเดียวนะคะใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เพราะกล้ามเนื้อมันยังไม่เคยใช้ส่วนนั้นใช่ไหมคะ
ไม่เคยก้มหัวให้ใคร
ต้องฝึกใช่ค่ะ ต่อไป step ที่สามค่ะไหว้ พระค่ะ ก็ไหว้พระนะคะทุกท่านแล้วก็เลื่อนขึ้นมาเนาะนิ้วโป้งอยู่ที่ไหนคะ
คิ้ว
ค่ะระหว่างคิ้วค่ะ แล้วก็นิ้วชี้อยู่ ค่ะ ประมาณตรงเขาบอกว่าตีนผมหรือว่าตรงหน้าผากก็ได้นะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะไม่มีการยกมือขึ้นมาแน่นอนถูกไหมคะ สูงกว่าเดิมไปอีกเนาะนึกว่าหนังจะจับวงนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะมือ fix เหมือนเดิมค่ะ เมื่อกี้ว่าหลังเราแน่นแล้วใช่ไหมคะเราลอง
โอ้
test ครั้งนี้ค่ะ เราไปได้อีกค่ะแน่นกว่าเดิมได้อีกนะคะ พร้อมนะคะทุกคน
ยกมือยกไม่ขึ้นเลยค่ะ
เป็นไง เป็นไงคะ
ต้องยกมือนิดนึง ต้องยกมือ
ค่ะ อันนี้คือ3 step ทีนี้นักบวกหนึ่งให้ step สุดท้ายค่ะ step นี้ก็คือ step เหมือนคล้ายๆกับ step แรกแต่ไม่เอานิ้วโป้งค่ะ นิ้วชี้อย่างเดียวนะคะ step เดียวเลยค่ะ ก็คือนิ้วชี้แตะที่ปลายจมูกค่ะ มือ fix นะคะ ใช่ค่ะ ง่ายๆค่ะ เหมือนที่ทำตอนแรกเลยนะคะ ใช่ค่ะไป step นี้ค่ะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะคะ step เดียวก่อนได้เลยค่ะเนาะโอเค อันนี้คือการไหว้นะคะ